รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรนะ คือภูมิปัญญาของคนไทยอันล้ำลึก
สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
คุณผู้ชมครับทริปล่องสราญจานสง่าพาแฟนรายการร่องใต้ครั้งนี้ เราได้มาเยือนสองจังหวัดสำคัญของภาคใต้ แห่งแรกคือจังหวัดชุมพร ที่ได้รับสมญานามว่าประตูสู่แดนใต้ ซึ่งการมาเยือนชุมพรครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ ให้ได้เห็นว่าชุมพรนั้นไม่ใช่จังหวัดทางผ่านหรือเมืองรอง แต่เป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวแบบเจาะลึกจริงๆ เพราะมีทั้งสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตที่แตกต่างของผู้คน โดยเฉพาะการได้เข้าไปชมและเรียนรู้เรื่องการทำคอนโดรังนกนางแอ่น และที่ขาดไม่ได้เลยคือ อาหารการกินอันอุดมสมบูรณ์ ชุมพรจึงเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนในทริปนี้จริงๆล่ะครับ ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดระนอง ที่ได้รับสมญานามว่าเมืองฝนแปดแดดสี่ ยืนยันได้จากการที่น้องฝนมาต้อนรับพวกเราแบบชุ่มฉ่ำหัวใจกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าระนองจะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ก็เป็นเล็กแบบพริกขี้หนู เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนแบบครบวงจร และเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเมียนมา โดยมีเพียงแม่น้ำกระบุรีขวางกั้นอยู่ คนรุ่นใหม่ที่นี่ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาการทำซาลาเปาสูตรดั้งเดิมของชาวจีนโบราณ ที่หมู่บ้านทับหลี ส่วนร้านอาหารที่นี่ก็เสิร์ฟด้วยกุ้งมังกรตัวใหญ่ใหญ่ และที่พลาดไม่ได้เลยคือเมนูใบเหลียงผัดไข่ที่แสนจะอร็ดอร่อย และที่สำคัญคือระนองเป็นเมืองแห่งเหมืองแร่ที่คงความร้อนใต้พิภพคุกรุ่น ให้ชาวบ้านได้ตักตวงใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในการดูแลสุขภาพด้วยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านเทียนสือซึ่งเป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดระนองสร้างขึ้นมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าบ้านเทียนสือสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วปัจจุบันนี้เอาไว้ทำอะไรในอดีตนั้นบ้านเทียนสือสร้างขึ้นมาแล้วภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุรีพรพงษ์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของและดูแลตรงนี้อยู่คุณสุรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกชุดบาบา
ค่ะชุดบาบาค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ เป็นผ้าพื้นเมืองของที่นี่
<laughs> ใช่ค่ะ
เสื้อสวยแล้วเราจะแต่งชุดนี้ตอนช่วงเทศกาลไหนอ่ะ
อ๋อก็ไปวัดหรือวันขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานค่ะถ้างานแต่งงานก็จะหรู
โอ้ อืม
มีลูกไม้ประดับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มี
เท่กว่านี้อันนี้เป็นชุดทำงาน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะนี่ธรรมดาค่ะ
นี่ขนาดชุดธรรมดานะยังสวยขนาดนี้คุณมีความเกี่ยวโยงอะไรกับบ้านหลังนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะอ่าดิฉันเป็นทายาทรุ่นที่เจ็ดนะคะเป็นภร้รยาเจ้าของอันนี้ติดธุระเลยก็มาต้อนรับพวกคณะท่านแทนนะคะ
โอ เออ ครับ
อ่าบ้านนี้เมื่อก่อนเราก็อยู่ปกตินะคะทีนี้อ่าเราได้รับการร้องขอจากททท
อืม
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ทททชุมพรระนองมาร้องขอให้เปิดเพื่อให้เห็นวัฒนธรรมและก็สถาปัตยกรรมของบ้าน
เออ โอ้
นะคะเราก็ยินดีเปิดนะคะเปิดแล้วก็ทีนี้เราก็มีการแต่งกายมีสถาปัตยกรรมบ้าบายาหยา
โอเค ครับ
ซึ่งเกิดจากลูกครึ่ง ลูกครึ่งจีนนะคะขึ้นมาฝั่งอันดามัน
โอ้ โอ้
แหลมมาลายู
ครับ
วันภูเก็ตพังงาระนองกระบี่ตรังก็จะคล้ายๆกันนะคะ
โอ้
อาหารการกินก็จะคล้ายๆกัน
โอเค ตอนนี้วกกลับที่บ้านเทียนสือสร้างขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้เจ้าของเดิมๆจริงๆแล้วชื่ออะไร
ท่านคออยู่เชียดนะคะท่านคออยู่เชียดท่านเทียนสือนี่เป็นหลานเขยเจ้าเมืองระนองนะเป็นหลานเขยนะคะบ้านนี้ไม่นะคะก็
อ๋อ เป็นคนจีนที่อพยพมาหรือเปล่าหรือว่าเกิดใน
ใช่เป็นคนจีนมาจากมณฑลฟูเจียนเหมือนกับ
โอ้โห
ท่านคอสู้เจียงเหมือนกันนะคะ
โอเคแล้วท่านก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา
ทีนี้ ใช่ค่ะใช่ครับ
ท่านประกอบอาชีพอะไรจึงสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่โต
อ่าก็ทำเหมืองแร่สมัยก่อนเหมืองแร่ดีบุกค่ะ
โอ้ใช่แล้ว
ตระกูลณระนองจะมีเหมืองแร่ดีบุกแล้วก็จะมีบ้านอยู่ที่ปีนังนะคะพอลูกหลานพอพอจะไปเรียนหนังสือก็จะไปเรียนที่ปีนัง
ฮะ ครับ
แล้วก็ไปต่ออังกฤษอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณสุรีเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
เชิญเลยค่ะ
จะเห็นรู้ว่าบรรยากาศของบ้านเทียนสือนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่า
โอ้นี่เป็นบ้านจีนแท้เลยนะครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บ้านนี้เป็นจีนฮกเกี้ยนนะคะพอ
เป็นจีนฮกเกี้ยน
จีนฮกเกี้ยนพอเข้ามาเราจะมีที่เทวดาไหว้
อยู่ตรงไหนฮะที่เทวดา
นะก็นับถือดูตรงนี้ค่ะเทวดาค่ะ
ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนไหว้เทวดาก่อน
ใช่เจ้าที่เจ้าทางค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะอนุญาตไหว้ก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เอาสมาชิกทุกท่านครับอันนี้เป็นที่สำหรับไหว้เทวดานะครับก่อนเข้าบ้านคุณสุรีเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยอะไรเสน่ห์ของบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเชิญครับ
ค่ะประกอบไปด้วยห้องห้องทำงานนะคะแล้วก็ห้องนอนเล็กๆนะคะแล้วก็มีที่นั่งตรงโน้นนะคะที่นั่งแล้วก็รูปที่เกี่ยวกับตระกูลณระนองนะคะค่ะมวล
อืม อ๋ออันนี้สรุปแล้วเป็นที่มาของตระกูลณระนอง
ใช่ค่ะเป็นบ้านบ้านบ้านหลานสาวนะคะเพราะฉะนั้นบ้านนี้จะไม่ใช้นามสกุลณระนองเขาก็แต่งออกค่ะ
โอ้ครับครับ เออ อ๋อเข้าใจแล้ว
นะคะแต่งออกค่ะคะอ่าแล้วก็เนี่ยเหมือนอย่างเช่นรูปนี้นะคะพระยาปฏิพัฒน์ภูบาล
ไหนรูป อืม
คนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับภรรยาท่านเทียนสือ
ครับผม
ค่ะคนนี้ยืนกับยืนถ่ายรูปกับเสด็จพ่อของรัชกาลที่เก้า
โอ้ไหนดูสิครับ
กรมหลวงสงขลานครินทร์นะคะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะอ่า
สมเด็จพระราชบิดา
ท่าน ใช่ค่ะ ท่านเป็นกงสุลสิงคโปร์นะคะตอนนั้นนะคะ
ดูสมเด็จพระราชบิดาคล้องแขนท่านด้วย
ใช่ ใช่ใช่ท่านเป็นพญายืนชิงช้าคนสุดท้ายในสองสี่เจ็ดสี่นะคะปีนั้นนะคะ
ยืนชิงช้า
อ่าพญายืนคือแต่งตัวพราหมณ์เป็นตัวแทนของกษัตริย์มานั่งดู
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ที่โลชิงช้าเรียกนาริวัน
อ๋อเหรอท่านเป็นคนสุดท้าย
ใช่ สุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงรัชกาลสมัยรัชกาลที่เจ็ดนั้นแหละค่ะ
อุ้ย เหรอฮะ
ค่ะ
นี่ไงชิงช้า
อันนี้เนี่ยพญายืนชิงช้าใช่ค่ะ
นี่ใครชิงช้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วท่านเป็นคนโลกคนสุดท้ายเมื่อวันที่สิบหกมกราคมปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เป็นคน อ่าใช่ค่ะ
แล้วรูปพวกนี้เป็นรูปอะไรฮะ
อันนี้ของท่านเทียนสือใส่หมวกก็คือท่านเทียนสือ
คนไหนคือท่านเทียนสือ
ใส่หมวกเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือท่านเทียนสือครับ
คนนี้ก็ลูกสาวของท่านเทียนสือไปแต่งงานกับลูกพระขจรที่ภูเก็ต
ว้าว
เพราะฉะนั้นการแต่งกายบ้าบ่ายาหยานี่ก็จะเหมือนกันภูเก็ตพังงาลูกนายเหมืองภูระนองไปแต่งงานกับลูกนายเหมืองภูเก็ตเพราะฉะนั้นการแต่งกายก็จะเหมือนกันบ้าบ่ายาหยาอาหารการกินหมูฮ้องหมูข้องอะไรก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ
โอ้ ครับ พอพูดถึงหมู่ฮ้องหมู่ข้องผมขออนุญาตไปดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรค
เออข้างนุอก
ณค่าทางโภชนาการเป็นไงคุณสุรีพาเราไปดูหน่อย
เดี๋ยวก็ไปดูไปไปดูห้องทำงานตรงนี้ดีก่อนดีกว่า
อ๋อต้องไปดูก่อนอ่ะไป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 ดูห้องทำงานแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ อันนี้พญารัตนะ
เศรษฐีคอสู้เจียง
เศรษฐี คอสู้เจียง สุดท้ายเป็นพญาดำรงสุจริตมหิศร
สอนภักดี
ภักดี วางจาง
จะ
ฮะ
จางวาง
จางวาง จางก่อนแล้วค่อยวาง ไปวางแล้วไปจางไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะนี่เป็นห้องทำงานนี่ก็เป็นห้องนอนค่ะเป็นห้องนอนเล็กๆค่ะ
โอเค นายห้างนี่เป็นห้องนอน
นี่ค่ะห้องนอนเล็กๆค่ะมาดูเลยค่ะมาดู
อ๋อแล้วตรงนี้ทำโอ้โห นี่ซ่อนรูปบ้านข้างหลังมีอีกเยอะแยะเลย
นี่มามา ค่ะ นี่ค่ะนั่งบนกองเงินกองทองเลย
อ่ะพูดภาษาจีนสิ
ไม่เป็น
ถ้าได้ข้าวร้อนๆแล้วกินกับหมูฮ้อง
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
คุณผู้ชมครับล่องสราญจานสง่าพาแฟนรายการมาเที่ยวจังหวัดระนองครั้งนี้เรามาแวะชมบ้านเทียนสือที่มีอายุมากมายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองระนองปัจจุบันลูกหลานได้เปิดให้คนภายนอกได้เข้าชมเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของชาวจีนรุ่นแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดระนองนั่นเองล่ะครับ
คุณสุรีครับปกติบ้านคนจีนเนี่ยทำไมเขาทำตรงกลางไว้มันเพราะอะไรฮะ
เขาเพื่อให้ลูกหลานได้มาชุมนุมกันมานั่งค่ะเหมือนเดือนหงายเดือนหงายนะคะท่านทำเหมืองแร่ให้ลูกหลานมานั่งนับเหรียญกันตรงนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าบ้านนี้เรียกว่าลานนับเหรียญ
โอ้เป็นกุศโลบาย อ๋อเหรอ ลานนับเหรียญคือเหรียญเป็นเงินที่จะแจกเงินลูกหลาน
เหรียญเป็นเงินอะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ลานนับเหรียญคือตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็บ้านนี้หน้าต่างจะเป็นธงบวกหมดทุกอันเลยนะคะทุกอันเลย
เชิงบวกคืออะไรฮะ
เขาก็หมวกคุ้มครองปกป้องอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะทรงชิโนโปรตุเกสอะค่ะ
อ๋อชิโนโปรตุเกส
ถ้าความหมายก็หมายว่าเหมือนกับอ่าอะไรเนี่ยบัณฑิตของจีนอะเป็นหมวกอะค่ะ
ครับโอ้แล้วตรงนั้นคืออะไรครับเป็นห้องอะไร
ค่ะ อันนี้ภาษาจีนอันนี้อ่าอยู่เองแล้วค่ะเป็นหลังบ้าน
อ๋อตอนนี้อยู่จริงๆแล้ว
อยู่จริงๆข้างหลังค่ะ
แสแสดงว่าคุณสุรีอยู่ที่ตรงนี้เหรอ
ดูได้ตอน อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วอากงมาหาบ้างป่ะ
<laughs> ไม่หาค่ะแต่ว่าคนอื่นชอบมาหานะแต่ว่ามาหาคนอื่นมาหาพี่ไม่เคยเจอเลย
โอ้เหรอ
ภาษาจีนนะคะความหมายนะคะ
แปลว่า
ตรงกลางขอให้มีความสุขในสวนท้อ
อ่ะพูดภาษาจีนสิ
ไม่เป็น <laughs> ลืมหมดแล้ว
ภาษาไทยแปลว่าขอให้มีความสุขในสวนท้อ
ขอให้มีความสุขในสวนท้อ ทางซ้ายนะคะ
ซ้ายอ่านว่า
อ่านไม่ถูกแต่ว่าความหมายรู้
คือ
ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาดังห่าฝน
โอ้โหสาธุ ขวามือนี้อ่านว่าอะไรครับ
ขอให้อยู่และมีความสุขเหมือนแผ่นดินแม่ที่จากมา
ทีพวกคุณแล้วหนึ่งสองสามขอให้อยู่อย่างมีความสุขเหมือนแผ่นดินแม่ที่จากมาเย้
อ่า ค่ะ แสดงให้ความให้เห็นถึงความกตัญญู
ถูกต้องโอ้โหสุดยอดมากเลย
ค่ะ
บ้านคนจีนตรงลานนับเหรียญตรงนี้มักจะมีหมอน้ำและเป็นน้ำบาดาล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้นี้ล้วงลงไปในบ่อแล้วก็สาวขึ้นมา
เขาไม่ใช่บางอันนี้ก็หมุนเนี่ยก็ใช้
อู้จริงเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะพังต้องมัดแล้ว
โอ้นี่อายุประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
แต่ร้อยร้อยกว่าคราวบ้านนะคะ
ร้อยกว่าเกิดมาพร้อมๆกับบ้านหลังนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เวลา
อันนี้อันนี้อันนี้เราถมแล้วค่ะเราถมแล้วทำพิธีถมแล้วค่ะ
ถมแล้ว
ลุกมากค่ะ
ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาดังหาฝน
มาดังหา ฝน นี่ค่ะ นั่งบนกองเงินกองทองเลย สัญลักษณ์ของทองโบราณ
ไม่มีเงินมีทองไหลมาสักทีหนึ่งทุกคนครับมานั่งตรงนี้เลยเป็นเก้าอี้นั่งแล้วเงินทองจะไหลมาครับเอ๊ ไหลมาจริงๆครับคุณผู้ชมครับเห็นไหม เมื่อกี้น้องสิริพูดว่าหมูหองเอ้ยหมูฮอง
หมูฮ้องหมูฮ้องหมูฮ้อง
หมูฮองมันเป็นอย่างไรพาอาจารย์ไปดูหน่อยปะ คุณผู้ชมครับนี่คือหมูฮ้องทำไมเรียกหมูฮ้องเป็นภาษาจีน
ภาษาจีนค่ะ
แปลว่าอะไร
หมูแบบต้มซีอิ๊วอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
มันเป็นอาหารโบราณของคนจีนเลย
ใช่ใช่ค่ะของคนจีนแต่ฮกฮกเกี้ยนหมูสามชั้นหมูสะโพก
ทำมาจากหมูสามชั้น เป็นอาหารของฮกเกี้ยน
ใช่ค่ะ
หมูสามชั้นแล้วเอาหมูมาทำอะไรต่อครับ
เอาหมูมาหมักตำกระเทียมพริกไทย เอามาคั่วคั่วแห้ง
อืม อืม
คั่วเสร็จแล้วก็มามาตุ๋นอีกทีนึง
อ๋อ
ค่ะ
มาตุ๋นนานไหม
ก็ยี่สิบนาที
แล้วใส่อะไรอีกตอนช่วงระหว่างตุ๋นนอกจากเอาไปหมักกระเทียมพริกไทยแล้ว
อ๋อใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊ว
น้ำตาลแค่นั้นนะคะ
แล้วก็เอาไปตุ๋นประมาณยี่สิบนาทีแค่นั้นเองแล้วก็ออกมาเป็นหมูฮ้องแล้วกินกับอะไรฮะ
ใช่ใช่ยี่สิบนาที ใช่ใช่ นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อย
โอ้โห เป็นอาหารตอนสมัยคุณสุรีเป็นเด็กเคยได้กินมาตั้งแต่เด็กเลย
แต่แต่เด็กเลยค่ะกินกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ
แล้วทำไมไม่อ้วนนะ
ก็ออกกำลังกาย
เยี่ยมมากเลยผมไม่เชื่อว่ามันอร่อยในความรู้สึกคุณว่ามันอร่อยมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมไม่เชื่อไม่เคยกินหมูฮ้อง
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ รสชาติจะหวานเค็ม
ถ้าได้ข้าวร้อนๆแล้วกินกับหมูฮ้อง
อืม อืม <laughs> จริงเหรอคะอันนี้
อร่อยอร่อยจริงๆ ขอบคุณมากครับคุณสุรีครับผมขอกลับบ้านนะฮะ
เนี่ยเอาใส่กล่องนี้ไปเลย
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
นี่คือพระราชวังรัตนรังสรรค์
อาคารส่วนแรกก็คือท้องพระโรง พระองค์ตรัสว่าชอบห้องนี้เพราะว่า
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต เอ็น เอส แอล Food ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
คุณผู้ชมครับนี่คือพระราชวังรัตนรังสรรค์ซึ่งอยู่จังหวัดระนองเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในการเสด็จประทับแรมของพระมหากษัตริย์สามพระองค์นั่นก็คือรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด ภายในพระราชวังรัตนรังสรรค์มีอะไรประกอบไปด้วยอะไร และมีความสวยงามอย่างไรตามผมเข้าไปเลยครับ น้องนิรมนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกน้องปุ๊ก
ยินดีค่ะ
น้องปุ๊กครับอาคารตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่พระราชวังจริงแต่สร้างจำลองขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ปีไหน
อ่า สำหรับการสร้างจำลองเนี่ยจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
อ๋อ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นที่ รัชกาลรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสประทับแรมที่ตรงนี้ก็คือจุดนี้แหละใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือภูเขานิเวศ
อ๋อเป็นอีกจุดหนึ่ง
ก็คือจุดที่อยู่ด้านหลังนะคะ
ครับ
เดี๋ยวน้องจะพาไปดู
ครับอ่ะตอนนี้เรามาดูกันสถานที่ตรงนี้ที่สร้างเป็นอนุสรณ์ในการเสด็จประทับแรมเนี่ยภายในมีอะไรบ้างเพื่อเป็นการจำลองดูเราเริ่มจากตรงไหนฮะ
นะคะ อาคารแรกเลยนะคะ
ครับ
ด้านนี้จะเป็นอาคารส่วนแรกก็คือท้องพระโรงค่ะนะคะ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีอาคารทั้งหมดที่เป็นอาคารหลักก็คือ สาม อาคารด้วยกันค่ะ
อืมน้องปุ๊กอันนี้เป็นท้องพระโรงเหรอฮะไว้สำหรับทำอะไรครับ
เชิญเลยค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า ท้องพระโรงก็คือเป็นที่ว่าราชการของพระองค์ท่านในสมัยนั้นค่ะนะคะ
อ๋อครับ
ห้องนี้ก็จะมีเส้นทางการเสด็จนะคะรวมถึงจัด
อืม
อ่า ห้องไว้อย่างสวยงามนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นในส่วนของพระราชอาสน์เบญจราชกกุฏภัณฑ์ค่ะ
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็
แสดงว่าเวลาพระองค์เสด็จทรงงานหรือต้อนรับราชคันตุกะนี้นี่คือพระราชอาสน์ที่พระองค์ประทับอยู่ที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีจำนวนข้าราชการที่ อ่ะ เข้าเฝ้านะคะ แล้วก็เหมือนมีเรื่องใดๆก็กราบทูลในหลวง
แล้วนี่เราจะไปห้องอะไรน้องปุ๊ก
เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของอาคารกลางค่ะซึ่งห้องนี้ก็จะมีโมเดลไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยค่ะ
อ๋อ ครับโอเคครับ
เชิญค่ะ
น้องนิรมนนี่เป็นอะไรฮะเนี่ยเป็น
อันนี้จะเป็นโมเดลค่ะ ซึ่งก็จัดแสดงแบบจำลองของพระราชวังรัตนรังสรรค์ในอดีตค่ะ
อ๋อ ย่อส่วนไว้ตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คือว่าในสมัยอดีตนะคะ ก็จะมีเรือนหรือจำนวนอาคารเนี่ยเยอะกว่าปัจจุบันค่ะเพราะว่าจะเป็นเรือนของข้าราชบริพารที่ตามเสด็จด้วย
โอ้ครับ ครับ
นะคะ
ในปัจจุบันนี้จริงๆก็คือตัวอาคารหลังกลาง
ใช่ค่ะ ที่เรายืนอยู่จะเป็นในส่วนของอาคารหลังกลางค่ะก็คือตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อาคารหลังกลางนี้ก็จะแบ่งเป็นจำนวนสามชั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ครับอืม
นะคะ แล้วก็จะมีพระราชกรณียกิจทั้ง สี่รูปเล็กๆที่ตอนที่พระองค์เสด็จเมืองระนองค่ะ
อืม พระองค์เสด็จเมืองระนองประมาณปีพศเท่าไหร่ครับ รัชกาลที่เก้า
วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสองค่ะ
โอ้โห จำแม่นมาก หนูเกิดหรือยัง
ยังเลยค่ะ
เนี่ย <laughs> หรือว่าจะหลงบอกอายุ อ่า
อันนี้จะเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในก็คืออ่าสามพระองค์สำหรับพระภรรยาเจ้านะคะ เจ้าจอมมารดาแล้วก็เจ้าจอมค่ะที่ตามเสด็จนะคะ
อืม ครับ
ด้านนู้นก็จะเป็นพระฉายาลักษณ์ของพระภรรยาเจ้าทั้งสามพระองค์ ในสมัยอดีตเนี่ยที่พักก็นอนพื้นแล้วก็กั้นม่านเป็นฟูกนะคะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปโมเดล แล้วชั้นสามเป็นอะไรครับ
ค่ะ ชั้นสามจะเป็นในส่วนของห้องพระบรรทมของในหลวงค่ะ
อ๋อ ในหลวงนี่เสด็จเอ่อบรรทมอยู่ชั้นสาม
บรรทม ใช่ค่ะ ก็จะเป็นห้องพระบรรทมใหญ่ค่ะ
นะฮะ แล้วฝั่งซีกขวามือนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้จะเป็นโถงทางเดินหรือทางเดินเชื่อมค่ะ เพื่อที่จะไปห้องสุดท้ายก็คืออ่าห้องทรงงานค่ะห้องนี้ในอดีตนะคะ พระองค์ก็จะทรงงานที่ห้องนี้ค่ะนะคะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะจัดแสดงในส่วนของวีดิทัศน์นะคะของต้นตระกูลนรนองนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วนี่ก็คืออ่าพระยารัตนเศรษฐีหรือคอซิมก้องผู้สร้างพระราชวังรัตนรังสรรค์รับเสด็จรัชกาลที่ห้านะคะ
อืม โอ้ ครับ
แล้วก็จะเป็นท่านคอซิมบี้นะคะ เจ้าเมืองตรัง
ฮะ ฮะ
นะคะด้านในอาคารก็จะมีเรื่องราวนะคะ
อืม
ทั้งลูกปัดนะคะ หรือจะเป็น รูปของจวนเจ้าเมือง
อ๋อเป็น คำว่าจวนเจ้าเมืองก็คือสมัยก่อนก็ถ้าเปรียบสมัยนี้ก็คือผู้ราชการจังหวัด
รูปในอดีต เป็นบ้านของเจ้าเมืองนะคะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นสุสานเจ้าเมืองระนองนะคะ แต่นี้จะเป็นรูปในอดีต
อ๋อ ครับ
นะคะ รวมถึงพระราชวังรัตนรังสรรค์ที่สร้างทั้งสองครั้ง
อืม
นะคะ
อืม
อย่างรูปนี้ก็จะเป็นปีที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม
โอ้
นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นการสร้างในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
น้องปุ๊กข้างบนนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้จะเป็นจุดชมวิวค่ะซึ่งก็จะมองเห็นวิวทะเลทางด้านทิศตะวันตกนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าชอบห้องนี้เพราะว่าทอดพระเนตรทัศนียภาพได้โดยรอบนะคะ
อืมอืม
ทั้งทุ่งนาทะเลแล้วก็ภูเขาค่ะ
ครับสวยงามจริงๆ
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน